พูดกับคนหัวแข็งง่ายนิดเดียว วันนี้เอาวิธีมาฝากครับ ก่อนดูต่ออย่าลืมกดติดตามช่องครูกรีนด้วยนะครับ ถ้าคุณเคยเจอคนที่หัวแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย คนในครอบครัวหรือเพื่อนนะฮะ วันนี้ครูกรีนเอา สาม วิธีพูดกับคนหัวแข็งมาฝากครับ ข้อที่หนึ่งครับเขาเรียกเทคนิคกระจกสะท้อน เทคนิคนี้นะฮะคือการทวนพูดสิ่งที่คนหัวแข็งเมื่อตะกี้เพิ่งพูดออกมา ให้เขาได้ยินอย่างเบาๆ แต่ช้าๆและชัดๆ เช่นสมมุติเขาพูดว่าถ้าอ่อนแอนักก็ไปตายเลยไปรำคาญ
อ่อนแอ ก็ไปเกิดใหม่เลยปะรำคาญ
ก็ลองทวนดูฮะ ถ้าอ่อนแอ ก็ไปตายเลยไปรำคาญเนี่ยพูดอย่างเงี้ยให้เขาได้ยินเลยฮะ เขาจะได้รู้ตัวว่าเขาเพิ่งพูดอะไรออกมา ข้อที่สองครับ วิธีสมมุติตัวละครครับ เช่น คุณอาจจะไม่ต้องเอาตัวเองอะไปเล่าเรื่องราวให้เขาฟัง แต่ลองถามเขาตรงว่าพี่พี่ถ้าพี่นะตกอยู่ในสถานการณ์ A นะ พี่จะทำยังไงระหว่าง หนึ่ง กับ สอง กับ สาม และวิธีสุดท้ายครับเขาเรียกเกมสลับบทบาท ให้เขาลองคิดเลยว่าพี่ครับสถานการณ์เนี้ยสมมุติพี่เป็นผมนะ พี่ทำไงระหว่าง หนึ่ง กับ สอง และเพราะอะไร เอาข้อจำกัดแบบผมเจอมานะ เอาบริบทที่ผมเจอมานะ พี่อยากจะทำยังไง พี่เล่าให้ฟังหน่อย คือเป็นการพาเขาไปโต้แย้งในมุมมองของอีกฝ่ายเลยครับ วิธีนี้นะฮะก็จะทำให้เขาได้มองเรื่องราวเดิมๆเนี่ยจากมุมอื่นๆบ้าง ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้เม้นคุยกันหน่อยได้ไหมครับ